ชิบหายนะพวกเราพวกเรากำลังจะสูญพันธุ์จากมังกรสามหัวตัวนี้
ฮ่าข้าคือมังกรสามหัว King Ghidorah ฮ่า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 เจ้า King Ghidorah แกต้องการอะไร สิ่งที่ข้าต้องการคือเครื่องเซ่นไหว้ ไม่งั้นฉันจะพังหมู่บ้านแกทิ้งจ้าเจ้าอาคิลิส เครื่องเซ่นไหว้อย่างนั้นเหรอ เครื่องเซ่นไหว้อะไรของแกน่ะ บอกเรามาสิ เครื่องเซ่นไหว้ของฉันน่ะเหรอนั่นก็คือมนุษย์หนึ่งร้อยคน เอามาให้กินแบบเป็นๆด้วย ฮ่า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 เรื่องนั้นคงเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่ให้มันมันก็จะฆ่าพวกเราทั้งหมดอยู่ดี เราคงไม่เอาชาวบ้านไปให้พวกมันกินหรอก ไม่มีทางเออแล้วฉันให้เวลาตัดสินใจห้าวิ
พวกเราชิบหายกันแล้ว
ห้า สี
พวกเราจะต้องตายแน่นอนเลยว่ะ
่ เออนี่เป็นการตัดสินใจที่ยากมาก
สาม
ฉันไม่อยากเอาประชาชนไปเสี่ยง
สอง
แล้วก็ไม่อยากให้มันกินประชาชนของพวก่เราด้วยอ่าหมดเวลาเว้ย
หนึ ง
สรุปคือยังไงเออคำตอบก็คือพวกเราไม่ยอมให้แก เอาประชาชนของพวกเราไปกินหรอกเว้ย พวกเราจะสู้กับแกไอ้ตูดหมึก อืมน้อยแน่แกคิดว่าจะสู้ฉันอย่างนั้นเหรอ ได้ ถ้าแกคิดว่าแกจะสู้กับฉันแล้วก็ ก็เข้ามาเลย เฮ้อเอาล่ะพวกเราทุกคน พวกเราต้องสู้เพื่อชาวบ้านเพื่อลูกเมียของพวกเรา เราเป็นเหมือนประตูด่านหน้า ด่านแรก ถ้าเราแพ้นั่นหมายความว่าลูกเมียเราก็จะโดนกิน แต่ถ้าเราไม่สู้เลย ลูกเมียก็จะโดนกินอยู่ดี เพราะฉะนั้นพวกเรา ลุยโอ้เอาล่ะพวกเราโจมตีมันเฮ้ยมันทำอะไรนะอ๋อพลัง ของ King Ghidorah เรืองแสง ว้าวมันทำอะไรของมันวะน่ะเออพวกเรายิงมันแล้วยิงมันธนูยิงมันเลย
ยิงมันอยู่ครับหัวหน้าอ่ามันเอาปีกมาพาดผมครับเออเออเฮ้ยเอออาจารย์เอ้ยมันพังตึกถล่มแล้วไม่ไม่ อ้าว ไม่น่าเชื่อเลยจะชนะง่ายอย่างนี้
เฮ้อก็นึกว่าจะแน่ไอ้ King Ghidorah เอ้ยดูสิฮะ มันตายแล้วว่ะพวกเราโอ้โหก็นึกว่ามันจะเจ๋งที่ไหนได้โคตรกระจอกเลยเฮ้อพวกเราจับมันเป็นอาหารดึก วันนี้ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาเกม ARBS กันฮะในวันนี้เราจะมาเล่นโอ้ King Ghidorah หรือว่ามังกรยักษ์สามหัวจากจักรวาลของก็อดซิลล่านะครับนะเออโอเคนะฮะซึ่งก็เราได้เห็นลำแสงของมันแล้วนะครับตะกี้เจ๋งมากเลยสู้กับนักรบสุดเจ๋งนะครับซึ่งก็ตะกี้ก็แพ้ไปนะครับนะอย่างกระจอกดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหดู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 ลำแสงมันดิเออดูนี่มันยิงด้วยมันยิงลำแสงสุดโหดใส่นะครับนะดูดิดูดิดูดิตูมตูมตูม
อ้าวพวกเราหนีเอาตัวรอดเออไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันก็ตายไปรอบที่สองนะครับดูดิดูดิ
ดูดิเออมันปล่อยลำแสงอะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะเออ
ดูดิดูดิโอ้โหทำไมคราวนี้มันเก่งกว่าเดิมวะเนี่ยเร็วพวกเราเลือดมันเหลือก
ระปิดเดียวเองฆ่ามันนะครับมาเอาล่ะตอนนี้นะครับมันทำอะไรนะมันทำอะไรวะน่ะนะครับมาเอาตายตายไอ้นี่บอกกูจะยิงแกตายซะไอ้โง่ตายซะ ตายยิงจิ้วจิ้วจิ้วอ้าช่วยด้วย เรียบร้อยนะครับนะไอหมอคนป่าตายนะครับนะแล้ว King Ghidorah กูก็ตายตามนะฮะเออ อ่าเอาละครับต่อมาเจอกับไฮด้าห้าหัวนะครับนะเฮ้พวกเรามีห้าหัวไว้ดูสิมันมีกี่หัวอ้อสามหัวกระจอกจังเลย
โอ้แกไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยว่าฉันคือบรรพบุรุษของพวกแกเนี่ยไอ้พวกโง่
จริงเหรอเออบรรพบุรุษเราเราลองกินบรรพบุรุษดูดิ
โอ้อะไรวะเนี่ยมึงจะกินกูเหรอ
แฮ่ก็ใช่นะสิฉันจะกินบรรพบุรุษเผื่อฉันจะมีพลังเหมือนบรรพบุรุษ
อ๋อเอาละแกจะกินฉันก็เตรียมตัวตายได้เลยเอาล่ะนะครับนะ
โอ้โหเจอลำแสงลำแสงพอดีเออตายหนึ่งเออพลังของบรรพบุรุษเราโหดมากเลย
อ๋อบางอาจจะกินฉันนี่ตายไปซะตายไปซะตายไปซะ
เออเออโอ้โห โคตรโหดนะครับมาเผาตายเลยอ่ะต่อมามังกรดูนะครับผมว่ามังกรนี่รุมมันน่าจะตายนะผมว่า
เอาล่ะมังกรสามตัวอย่างนั้นเหรอข้าก็มังกรแต่เป็นมังกรสามหัวไอ้พวกนี้บรรพบุรุษข้าเอาละนี่ตายซะ
เออช่วยด้วย โอ้ยจะทำผมเลยครับพี่
เออว้าตายซะนี่นี่นี่
เออเออบินเร็วบินหนีมันอ้าเออ
เหรอล่ะ
เออเพื่อนช่วยคุณหน่อยสิยืนมองคุณนั่นแหละ
ว้าตายซะ ว้า โอ้โห
โคตรโหดนะครับฮะมังกรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่ะเอาละครับต่อมาเจอกับแก๊งอาสีมาสามาต้นตาโอ้โหพวกเราจะจัดการไอ้ King Ghidorah ตัวสีทองตัวนี้เองเนื่องจากมันเป็นสีทองและพวกเราก็เป็นแก๊งขุดทองเออแล้วก็มีไอ้ข่อยด้วยเด็กใหม่ของเรา
สวัสดีครับ
โอ้เอาล่ะพวกเราจัดการมันโอ้ในเวลานี้ไอ้ข่อยมาทำอะไรสักอย่างหน่อยสิโอ้พวกเราโดนแล้ว
เอาล่ะนะครับนะผมมีหน้าที่ในการช่วยช่วยยิงยิงยิง ยิงมันยิงมันยิงมันยิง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 อาจจะช่วยมันได้นะครับนะเอาละเปลี่ยนอาวุธยิงไปปืนระเบิดตูมเอาไปดิโดนพวกตัวเองทั้งนั้นนะครับโดนพี่โตหมดนะครับนะเอาเลยเป็นปืนนี้ดีกว่า โอ้โหออกจากลำแสงออกจากลำแสงพวกเราแล้วเข้าไอ้ King Ghidorah มันจะใช้พลังของมันโอ้เอาเนี่ยกูตาย ไม่สู้นะครับนะขนาดผมไปเล่นเองผมยังไม่สู้เลยนะครับไอ้ King Ghidorah ตัวนี้
เอาละครับต่อมาเจอกับคิงคอง ข้าคือคิงคองเวอร์ชัน ARBS เว้ย
เออเอาละเว้ยตัวใหญ่เท่ากันเลยนะครับนะผมปรับเรื่องให้มันอยู่ในระดับห้านะครับนะนั่นหมายความว่ามันจะอึดพอสมควรถ้าเจอกับ King Ghidorah ก็อาจจะยังไม่เข้าแอะอะอ้าว อะไรวะ อุ้ยลำแสง King Ghidorah มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอไงวะเนี่ยอุตส่าห์ปรับเลือดมันให้ไปถึงห้าเลยนะ ยังตายอีกอะ
พวกเราแก้แค้นให้ลูกพี่ของพวกเราจัดการไอ้ตัวสีทองนี่ซะ
เฮ้ยฉันชื่อ King Ghidorah เว้ยไอ้เบื้อก
เออเอาเราพวกเราลุยมั
นเอาล่ะนะครับผมบอกเลยพวกทอเนี่ย damage แรงนะครับโยนเข้าไปโยนเข้าไปลุมโยนมันลุมโยนมันโอ้โหแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยเออ
เป็นไงล่ะเออพี่คอยครับผมแก้แค้นให้พี่ได้แล้วนะครับ
อ่าเอาละครับต่อมาเจอกับพวกเรามนุษย์ยุคปัจจุบันนะครับนะเออมีสตันแมนที่สามารถเอาตัวไประเบิดพีชีพได้ไปจัดการมันตูมเออผมกลัวมนุษย์แม่งฆ่ากันเองซะก่อนนะครับเอาโทนี่สแตงยิงระเบิดใส่มันยิงระเบิดใส่มันยิง missile ระเบิดใส่มันนี่ไงนี่ไงผมบอกแล้วผมกลัวมันยิงกันเองตายซะก่อนนะครับนะนี่นี่เอาแล้วมันโกรธแล้วมันใช้พลังแล้วพวกแล้วเข้าตั้งหลักยิงมัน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 ว้าโกรธแล้วเว้ยโกรธแล้วเอาหน้าไม้ระเบิดยิงใส่มันเลยตั้งหลักยิงให้ดีเออพ่นแกนพิการใส่มันเร็วเข้าเออเข้ามาดูนะครับนะเออยิงเข้าไปยิงเข้าไปตอนนี้มันทำอะไรไม่ถูกแล้วเออมันทำอะไรไม่ถูกแล้วมันกำลังบ้าเออมันบินได้ด้วยเหรอเนี่ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยมันบินได้ด้วยยังไงวะเนี่ยโอ้โหมันปล่อยลำแสงใส่เราแล้วตั้งหลักแล้วเออเออเร็วเข้าเวนเฮลซิงเวนเฮลซิงบอกเวนเฮลซิงทำอะไรไม่ถูกเวนเฮลซิงเอาลูกศรยิงใส่หน้ามันเลยนี่แน่นี่แน่โอ้ดูมันพ่นไฟใส่เราโอ้โหปล่อยไฟสีทองสามหัวนะครับนะเอาดิเอาดิเออตายเอาตายยังไงจะชนะมันได้ไหมเนี่ยนะครับเลือดมันโอ้โหยังไม่หมดเลยนะครับนะเอาเราพวกเรายิงเข้าไปยิงเข้าไปมันทำอะไรแล้วไม่ถูกหรอกตัวเราเล็กเกินไปที่มันจะฆ่าเราได้นะครับนะเออแต่มันใช้ลำแสงดูดิลำแสงสายฟ้านะครับใครอยู่ที่ตรงนี้คือโดนเผาหมดนะฮะเออนี่ไม่มันมีทักษะหางสะบัดด้วยนะครับนะโคตรเจ๋งเลยตะกี้นะครับนะเออเรียบร้อยเผามนุษย์ก็ตายนะครับนะไม่ชนะ เอาล่ะงั้นเผาไดโนเสาร์ไว้
ไปพวกเราหัวหน้าทีเร็กเราจะคุ้มกันหัวหน้าทีเร็กไว้
โอ้อะไรวะเนี่ยว้าเออพวกเราโดนเหยียบแล้วโอ้มันกำลังจะใช้พลังไอ้หมอนี่มันใช้ปากทั้งสามหัวของมันมันจับหัวเราด้วยอ่ะเออโอ้โหสไปโดซอรัสปิวเลยอุ้ยมันใช้ลำแสงแล้วมันใช้ลำแสงแล้วไม่มีใครรอดหรอกถ้าอยู่ในวงนี้นะครับนะโอ้โหตายตายนี่มันมีทักษะหางสะบัดด้วยนะครับนะเออทั้งสามทั้งสองหางมานะครับสะบัดเลยตุ้มตุ้มนะครับอุ้ยดูดิลอยไปเลยนะครับนะว้าไม่มีใครสู้ฉันได้โว้ย เอาล่ะถึงเวลาเผาผีอย่างพวกแกแล้วพวกแกจะได้เกิดก็วันนี้นะไปเผาผีสเกิร์ตลุยมันเออผมบอกเลยอุ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยหลอดหลอดพุงยานพุงยืดออกมานะครับนะเอาล่ะเราไม่สนแล้วจัดการมันโอ้โหสเกิร์ตมาแล้วนี่นี่สเกิร์ตมีพลังโอ้ยใครโยนใส่กูวะเนี่ยไอ้พวกหลอดโง่เอ้ยไม่โยนใส่กูนะครับนะเออเอาเลยเว้ยเอาเลยอุ้ยเอ้าตายเลย เอ้าโดนไฟเผาของเฮลฮาวนะครับตายเลยนะครับนะอ๋อพวกเราได้เกิดแล้วว่ะพวกเอาล่ะฉันจะเก็บตังค์ที่ได้จากการชนะไอ้หมอนี่เออไปทำศัลยกรรมให้ไอ้หมอนั่นนะครับนะ
โอ้ช่วยด้วยครับบอสผมพุงยืดออกมาผมทำอะไรไม่ได้
เอาละครับต่อมาเจอกับไซบอร์กหุ่นยนต์นี่ที่สร้างมาจากเวิร์กช็อปนะครับเอาละสู้กันแล้วตูมเอาไอ้หุ่นยนต์กูตายเลยแป๊บเดียวทำอะไรไม่ได้นะครับนะเอ้าอะไรวะเอองั้นเจอกับนี่แล้วกัน
โอ้ข้าคือจระเข้กลายพันธุ์ที่สามารถเดินได้มาสิมาสิ
อาสมเจ้าเจ้าเจ้าเอาดูไม่ทัน ช่วยด้วยครับแม่ผมโดนโยนทิ้งจากตึก ตาย โอ้โห สู้มันไม่ได้อีกแล้วดูดูฟังเสียงมันเดินด้วยดิดูดิ เสียงมันเดินคุณได้ยินเสียงมันเดินไหมดูดิเสียงเดินโคตรดังเลย
เอาละครับถึงฉากที่ทุกคนรอคอยนะครับนั่นก็คือก็อดซิลล่า กับ King Ghidorah มาเจอกันแล้วนะครับนะโอ้ทั้งสองตัวนี้ดูซิว่าใครคือผู้ชนะอย่างแท้จริงนะครับนะเอาละ
เออฉันคือกระป๋อมที่อยู่ก่อนหน้าแกเว้ยฉันจะต้องชนะอย่างแน่นอนเพราะฉันมาก่อน
โอ้ไม่จริงเว้ยเคยได้ยินไหมทีหลังดังกว่าโอ้มันพ่นอะไรใส่ฉันมาเนี่ยอ๋อโอ้โหมันพ่นได้ไกลกว่าฉันอีกโอ้โหตกเลย
เอ้า อืมเป็นไงล่ะบอกแล้ว พลังพลาสมาของฉันมันสุดยอดใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
มาแล้วต่อมานะครับเจ้า King Ghidorah นะครับจะต้องมาเจอกับ ข้าคือโฉโฉเชาเวอร์ชันอีหยังก็ไม่รู้กับเด็กมาริโอที่ไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วก็ไซเลนเฮดนะครับนะไอหัวลำโพงมาดูนะครับสามตัวนี้ลุม King Ghidorah ใครจะเป็นผู้ชนะลุยเอาล่ะตายกันให้หมดซะฉันจะเผาพวกแกด้วยลำแสงสีทองนี่นี่เอาหัวจิ้มเฉยๆก็ตายแล้ว
เออเออไอ
ชุดเชาบอกช่วยด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเออเออโอ้มันฟาดแรงมากมันเอาหางฟาดหัวเราอ่ะเออ
โอ้โหไซเลนเฮดปลิวออกมาเลยเว้ยเฮ้ยมันใช้ลำแสงแล้วเพื่อนตายหมดเลย
มันมีใครสู้ฉันได้
โอ้แกตายซะกับข้าเพื่อนฉันมัน เออช่วยด้วยครับแม่เออเออ
โอ้ เข้ามาสิไอ้บวก
เออไม่สู้นะครับนะไซเลนเฮดขอยอมตายดีกว่านะฮะ
เอาล่ะต่อมา King Ghidorah เจอกับซูเปอร์ฮีโร่ฝั่งสายแท้งนะครับนะไม่ว่าจะเป็นฮักเวอร์ชันธรรมดาเวอร์ชักวอริเออร์
เวอร์ชักอะไรล่ะ
ฮักวอริเออร์นะครับนะแล้วก็ฮักบัสเตอร์นะครับโอ้โหสายแท้งทั้งนั้นนะครับนะเออเออเอาล่ะพวกเราลุยมาฮักธรรมดานะครับบอก ฮักโลเราจะทำร้ายพวกมันเอาล่ะตายซะ
เออตายนะครับนะแอะยังไม่ทำอะไรเลย
นี่นี่ฮักบัสเตอร์ยิงเข้าไปยิงเข้าไปนะครับนะเออฮักวอริเออร์ช่วยฟันเอาล่ะตอนนี้เจอกันในระยะประชิดแล้วนะครับนะมาดูซิว่าใครจะสู้เออผมคิดว่าไอ้ King Ghidorah แพ้แน่นอนโอ้โห ต้องเจอต้องเจอต้องเจอสองตัวนี้นะครับนะเออคู่หูฮักบัสเตอร์กับฮักวอริเออร์นะครับ
เอาดิแพ้เลยนะครับ King Ghidorah ไม่สู้
เอาล่ะต่อมานะครับนี่คือสงคราม King Ghidorah นะครับนะเจอกับเออก็อดซิลล่าเป็นฝูงนะครับนะ
ตาคาตะกี้แกยังเดี่ยวกับฉันไม่เข็ดหรือไงไอ้พวกกระจอก
โอ้ตะกี้พวกเราอ่ะโอ้ปล่อยพลาสมาได้ช้ากว่าพวกแกเฉยๆเว้ยตะกี้อ่ะพวกแกปล่อยได้ไกลกว่าพวกแกขี้โกงนี่หว่าเอาใหม่ดิวะ
นะครับนะเอาล่ะมาดูนะครับว่าสองฝ่ายใครเป็นผู้ชนะ
ลุย
โอ้โหก็อดซิลล่าไฟพวกเราปล่อยเหมือนเดิมมันทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนี่นี่นี่เผามันเลยเผามันเลย
โอ้เอาล่ะตามพวกเราเผามันกลับบ้าง
เออพวกเราก็ตายเหมือนกัน
โอ้โหเผาไปดิเผาไปดิ
King Ghidorah ก็เผาแรงเหมือนกันนะครับแต่ประเด็นก็คือมันเผาได้โง่กว่าแค่นั้นเองเออได้โง่กว่าก็อดซิลล่านะครับนะเอาล่ะตอนนี้เหลือ King Ghidorah ตัวเดียวแล้วก็ตายนะครับอุ้ย มันระเบิดตัวทิ้งด้วยดูดิอุ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย ตัวที่อยู่ใกล้ตรงนี้คือตายหมดนะครับนะหรือว่าก่อนตายมันใช้พลังหรือว่า หรือว่า มันตายแล้วมันมีพลังแบบพิเศษเหรอ หรือยังไงนะครับตะกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับนะโอ้โหตะกี้ก็อดซิลล่ารอบตัวไอ้ King Ghidorah ตัวสุดท้ายนะครับตายหมดเลยนะฮะตะกี้เกิดอะไรขึ้นวะมันมันระเบิดตัวก่อนตายอ่ะต่อมานี่คือป้อมปราการนะครับที่จะมีไอ้
อืมหวัดดีจ้าฉันคือบัวดำไม่มีอะไรสามารถพังตรงนี้ได้
นะครับนะมาดูกันนะครับว่า King Ghidorah จะฆ่ามันยังไงนะครับนะถ้ามีอันนี้กันโอเคเอาละนะครับนะ
ฉันน่ะสุดยอดไม่ราฉันหลบอยู่ในเออที่อารักขาอารักภัยป้องกันไว้อย่างหนาแน่นเออมันปล่อยลำแสงก็ไม่เข้าฉันหรอกนี่นี่ฉันหลบอยู่ข้างใน
อ้าเออทะลุได้ไงวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหมันร่วมใจกันปล่อยพลังแสงนะครับดูดิโอ้โห มุงอัดเข้าไปข้างในเละเลยนะครับมาเออดูดิเออมันมุงบ้านเลยอ่ะมันแบบมันอ้อมบ้านเลยอ่ะนะครับ มาต่อมายังไม่ได้เจอกับเออเมกาโลดอนเลยนะครับนะโอ้ King Ghidorah เจอเมกาโลดอนโอ้ที่เป็นตัวยักษ์นะครับนะตัวยักษ์นั่นก็หมายความว่าห่อข้าคือบอสของเมกาโลดอนเอาลิ้นฉันไปกินงับเอองัดเข้าคอเลยเออเออเอาละเว้ยเอาละเว้ยว้าว้าอันนี้มันตัวอะไรกันวะเนี่ยว้าเอาหางฟาดมันเออโอ้โอ้ฉันคือเมกาโลดอนเวอร์ชันบอสนะครับโอ้ยโดนฟาดหน้าโอ้เวอร์ชันบอสก็โดนฟาดหน้าแล้วไงวะเนี่ยโอ้โอ้แกมาสู้กับฉันสิฉันมีหนามตรงหน้าด้วยนะเอาละครับสูสีนะครับคู่นี้เออมันปล่อยลำแสงแล้วอุ้ยปล่อยลำแสงคือเลือดเยอะเท่าไหร่ก็ตายเหรอนะครับตายเลยนะครับนะไอฉลามผมไม่รอดนะฮะเฮ้ยตะกี้ตีแทบจะไม่เข้ากันเลยนะแต่โดนลำแสงเท่านั้นแหละตายเลย อ่ะเอาละครับต่อมานี่คือด่านธนูสุดโหดนะครับนะเจ้า King Ghidorah นะครับจะต้องไปแตะกล่องลูกบาศก์นี่ให้ได้นะครับนะโดยเอ่อในการผ่านนะครับนะจะต้องเจอกับธนูสุดโหดที่ยิงมานับไม่ถ้วนนะครับดูซิว่า King Ghidorah จะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่าเอาละลุยนะครับนะโอ้โหผ่านไปได้อยู่แล้วยิงมาเลย โอ้โหยิงไม่เข้ามาเลยนะครับนะตัวมันเป็นเหมือนเกาะเหล็กนะครับเกาะทองโอ้โหฉันจะเผามันนี่เอาหัวจิ้มไปหัวจิ้มหัวจิ้มหัวจิ้มตายซะไอ้เลือกพระเจ้าโอ้ยจับไปโดนโอ้ยจะมาเจ้าไอ้ตกโอ้ย อ่ะตะกี้ King Ghidorah ตกรอบไปนะครับเอาเป็นก็อดซิลล่าไปแทนแล้วกัน
เออไอ้ King Ghidorah ตะกี้มันโง่ฉันไปแทนเนี่ยดีที่สุดแล้วโอ้โหมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้ธนูนี่ฉันเดินเล่นเฉยๆเลยนี่นี่นี่ยิงทะลุนี่นี่
พังแบบนี้เอาเลยนี่เป็นไงเอาลูกบาศก์ไม่พังอีก
โอ้หมายความว่าไงวะเนี่ยต้องไปกระทืบเองเหรอ
นี่เรียบร้อยนะครับต้องกระทืบนะครับลำแสงพลาสมาไม่สามารถทำอะไรมันได้นะฮะเออ อ่ะ
เอาครับต่อมาเจอกับรถจากโลกอนาคตนะครับนะซึ่งก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันสามารถชนครั้งเดียวตายนะครับนะเป็นตัวละครที่ไม่มีใครอยากเจอสักเท่าไหร่นะครับนะเอาละไปเออดูซิว่ามันจะโหดขนาดไหนเจ้า King Ghidorah ลุยไปแล้วครับมาตูม
ทีเดียวเอ๊ะหมดสภาพเออยังไม่ได้ใช้เออการพ่นไฟใส่มันเลยปล่อยไม่ทันด้วยนะครับมันเร็วเกินนะครับนะโอ้โหตายเลย
เออรถจากโลกอนาคตนะครับโคตรโหดนะครับดูดิ เออ
เอาละครับต่อมามนุษย์นะครับนะได้สร้างจุดสามจุดที่สามารถเออ teleport เหล่ามนุษย์ได้จากโลกนะครับมาสู้กับพวก King Ghidorah ทั้งห้าตัวโอ้โห เอาละพวกเราเราจะสู้แบบ teleport ไปด้วยมามนุษย์โอ้โหเอาหุ่นยนต์มาด้วยไปไปยิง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 โจมตีมันโจมตีมันเราหุ่นยนต์มายิงมันแล้วอ้าวมันพังมันพังเครื่อง teleport เราแล้วโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวเสกมาเรื่อยๆแล้วเข้าเออยิงจนกว่ามันจะตายนะครับโอ้โหเอาแล้วเว้ยมีหุ่นยนต์ด้วยยิงเข้าไป แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโอ้โหดูมันพ่นไฟนะครับนะพ่นไฟสีทองนี่โคตรอันตรายนะครับโอ้โหตายตายตายไม่รอดแล้วไม่รอดไม่รอดเออโอ้โหเกิดมาก็ตายนะครับนะเออพวกเรา teleport มาแล้วเรามาจากโลกมนุษย์ตอนนี้เราอยู่โลกอื่นโลกที่มี King Ghidorah เราต้องมาจัดการมันเออเราต้องล้มมันให้ได้เออเอาละโอ้โหหุ่นยนต์ก็มาเรื่อยๆนะครับนะคิงตอนนี้ King Ghidorah เหลือแค่ตัวเดียวแล้ว ไม่มีอะไรทำอะไรฉันได้โว้ย โอ้เจอลำแสงของฉันไปซ้ายพวกโง่โอ้โหหุ่นยนต์ช็อตหมดเลยนะครับหน้าตายเจอลำแสงของ King Ghidorah นะครับมาอ๋อทุกตัวที่ขับขี่ด้วยไฟฟ้าช็อตหมดนี่ช็อตช็อตช็อตโอ้โหหุ่นยนต์ตายไปเยอะมากแล้วนะครับนะเออส่วนคอมมานโดนะครับก็มาเรื่อยๆนะครับเกิดเรื่อยๆไอ้เร็วพวกเรา teleport ไปไปช่วยกันจัดการ King Ghidorah ให้ได้นะครับนะ ไม่มีตัวอะไรทำให้ฉันได้หรอกโอ้จ้าเออพวกเราล้มมันได้แล้วจับมันไปทำไก่ย่างในวันนี้เพื่อเฉลิมฉลองแต่ อิสรภาพอ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นเจ้า King Ghidorah สุดเจ๋งนะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะซึ่งคราวนี้จะต้องมาเจอกับโอ้โหฝูงเสือมากมายนะครับที่ teleport มาจากโลกมนุษย์นะครับนะเออมนุษย์ได้ส่งฝูงเสือเพื่อไปเออจัดการเจ้า King Ghidorah แต่ King Ghidorah บอกโอ้ขอบคุณนะที่เอาอาหารมาบูชาให้ฉันกินนะนี่นี่นี่เข้ามาเลยพวกเสือโง่วันนี้แหละฉันจะได้กินอิ่มหนำสำราญสักทีนะครับนะรอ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 ได้กินอิ่มหนำสำราญไอ้พวกเสือนี่มาเป็นอาหารฉันซ่านะครับโอ้โหเสือแม่งมาไม่หยุดเลยนะครับนะอ่าท่านผู้ชมก็เราดูต่อใน อี พี หน้านะครับว่าจะมี mod ตัวละครอะไรใหม่ๆให้เราเล่นนะครับนะเอ้าเอ้าโดนตีตายเหรอโอ้ฉันไม่ตายหรอกเว้ยปะโถเอ้ยบอกกี่รอบแล้วฉันไม่ตายเพราะเสือหรอกอ่าโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้พ่อพ่อแค่นี้แหละบาย